เป็นทุนในการจัดงานในปีต่อๆไปให้กับพี่น้องประชาชน แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คืองานของดีอำเภอกุดรังเนี่ยก็เป็นงานที่นำสิ่งดีๆของอำเภอกุดรังนะครับ โดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็น ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ ผลผลิตทางการเกษตร แล้วก็มีการประกวดนะครับ ประกวด การร้องเพลง ประกวดนางสาวกุดรัง ประกวดการแข่งขันส้มตำต่างๆนะครับ ประกวดการทำอาหารผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ และที่สำคัญก็คือ อีกอย่างหนึ่งก็คือประกวดโคกระบือด้วยนะครับ ซึ่งอำเภอกุดรังถือว่าเป็นอำเภอหนึ่งที่ สำคัญของจังหวัดมหาสารคามนะครับ มีสภาพเศรษฐกิจที่ดีนะครับ ประชาชนก็ประกอบอาชีพการเกษตรหลายๆอย่างนะครับ แล้วก็มีน้ำท่าที่อุดมสมบูรณ์นะครับ ถือว่าเป็นโชคดีของชาวอำเภอกุดรัง แล้วก็นอกจากนั้นก็เป็นอำเภอที่อยู่ติดกับถนนสี่เลนนะครับ สามารถเดินทางไปมาได้สะดวกนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับ วันนี้ ท่านนายอำเภอกับคณะกรรมการจัดงานนะครับ ของอำเภอกุดรังได้ นำวงหมอลำประถมบันเทิงศิลป์นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นวงหมอลำชั้นนำนะครับ ของภาคอีสาน ได้มาพบคุณนา ชื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้น สุขสำราญพบในงานผ้าป่า สามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญพร้อมแต่งสีอายก็ฝากหักน้องฝากไมตรีโปรดจงทานปราณี และเห็นใจ อายนี่จากอานา มาหาน้องหวังประคองความหักให้สดใสยานแต่น้องคนดีบ่เห็นใจหรือที่บ้านตายยากจน คนบ่มี อายจะหาเงินทองไปขอแต่งค่าดองแพงอายพร้อมจะไปทอขอที่น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น วันวิวาห์
เอาหัวหน้าส่วนคนไหนไม่เต้นเนี่ยเตรียมตัวย้ายนะครับ โอ้สาธุ ใหญ่ออกมาข้างหน้าเลย
ได้มาพบคุณนางชื่อสาวแหล่โอ้โหสาวแหล่บานา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่า ตาบักที โอ้สาวแหล่บานาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญความเปล่งสีอายก็ฝากหักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปราณี และเห็นใจ อายนี่จากบานามาหาน้องหวังประกอบความหักที่สดใส ย่านแต่น้องคนดี บ่เห็นใจหรือที่ว่าอายยากจน คนบ่มี อายจะหาเงินทองไปขอแต่งค่าทองแพงให้พร้อมอย่าไปขอให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น วันวิวาห์ ป้าสาวฟังลำลูก ยกวงกลับมารวมงานบนบ้านน้องทีฟังบอกคนดีหน้าเวทีเหมือนปีก่อนมา ไอออก